ภาพคู่เล่าเรื่องวันนี้ขอเสนอ ช่างเทคนิคศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ภูมิใจที่ได้ทดแทนคุณพ่อแม่ เป็นเรื่องราวความประทับใจที่พลตรีวันชนะสวัสดีหรือว่าผู้พันเบิร์ตนะคะ ได้มีโอกาสไปบรรยายพิเศษ ให้กับนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงค่ะ แล้วก็ได้พบกับหนุ่มช่างเทคนิคหน่วยกล้าดีนายหนึ่งนะคะ ก็คือจ่าอากาศเอกอมรเทพสายแววค่ะ ซึ่งมีคุณพ่อเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ และด้วยความที่อยากรับราชการค่ะ จึงมุ่งมั่นสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร เมื่อจบมาจึงได้รับการบรรจุเข้ารับราชการเป็นเจ้าหน้าที่โสต ซึ่งถือว่าเป็นงานที่สำคัญนะคะ น้องบอกเองว่าภูมิใจในหน้าที่นี้เพราะว่าทำให้การสื่อสารของวิทยากรราบรื่น เหมือนประหนึ่งว่าตนเองก็มีส่วนร่วมในการสื่อสารให้กับผู้รับฟังการบรรยายด้วยเช่นกัน และยิ่งกว่านั้นนะคะ การมีอาชีพที่มั่นคงนี้ทำให้น้องเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่ใครหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นงานเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่ทำให้งานอันยิ่งใหญ่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับภาพคู่เล่าเรื่องในตอนต่อไปจะเป็นใครนั้นกรุณาติดตามรับชมค่ะ